วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ พิธีการพุทธาภิเษกเหรียญที่ระลึก เชิงชุมบูรณะพุทธประเพณีเนื่องในพิธีการหล่อเหรียญทองคำนั้นหล่อรอยพระพุทธบาททองคำนะสี่รอยน้อมถวายเป็นพุทธบูชาในวันนี้ก็ได้สำเร็จลงเป็นที่เรียบร้อยก็เจริญพรท่านผู้ว่านะได้เข้ารับภาพพระแสนเมืองสกลนครนะท่านใดจะรับมงคลที่ระลึกก็คือภาพของพระแสนเมืองสกลนครนะไปที่ด้านหน้าพระวิหารนะแล้วก็ จะบูชาเหรียญก็ไปที่ด้านหน้าพระวิหารเช่นเดียวกันนะถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของการจัดพิมพ์นะพระแสนเมืองสกลนครด้วยนะก็ไปที่ด้านหน้าพระวิหารนะด้านหน้าพระวิหารและท่านใดที่จะประสงค์จะบูชาเหรียญกลับบ้านไปเลยก็ไปที่ด้านหน้าพระวิหารเช่นเดียวกันนะ